ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับที่ประทับ ได้เสด็จขึ้นไปทอดพระเนตรทิวทัศน์ของจังหวัดสงขลาบนเขาตังกวน วันอาทิตย์ที่ 22 มีนาคม เวลา 8:07 น.เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนประชาบาลคลองแงะอำเภอสะเดา ก่อนเสด็จพระราชดำเนินออกจากสงขลา มีประชาชนมาเฝ้าส่งเสด็จตามทางมากมาย ระหว่างทาง เสด็จพระราชดำเนินลงทรงนมัสการและปิดทองพระพุทธไสยาสน์วัดสืบสุขาราม ตำบลวัดทุ่งลุง เสด็จพระราชดำเนินถึงคลองแงะเวลา 10:30 น.
ทรงถ่ายภาพประชาชนที่มาเฝ้ารับเสด็จในบริเวณนั้น เสด็จพระราชดำเนินออกจากคลองแงะเวลา 11:30 น.ถึงอำเภอนาทวีเวลา 11:57 น.ณ อำเภอนี้ได้มีพ่อค้าผู้มีความคิดดี นำผ้าเช็ดหน้าใหม่ๆจำนวนมากมาขายให้ประชาชนเพื่อปูให้ทรงเหยียบแล้วเก็บไว้เป็นสิริมงคลด้วยราคาผืนละ1 ถึง 2 บาท ชาวอำเภอนาทวีคนหนึ่งขอให้ทรงวางพระบาทลงบนขันน้ำใบนั้น แล้วขอพระราชทานล้างพระบาทของทั้งสองพระองค์เพื่อเก็บรักษาไว้ ดุจจะน้ำมนต์ของขลัง ชายผู้หนึ่งได้นำน้ำเต้าแฝดทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย เสด็จพระราชดำเนินถึงซุ้มต่อเขตจังหวัดสงขลาปัตตานีนายเกษมสุขุม ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระแสงราช